สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสวัสดีค่ะป้าจาพามาเบิ่งทีมงานไก่สาวซิ่งพามาเบิ่งพ่อบ้านเนาะค่ะพ่อบ้านสิวิ่งไก่ไปชัยภูมินะคะมีของฝากมานำเด้อค่ะเด้อพามาเลาะเยี่ยมชมต้นผักหวานป่าอยู่หน้าร้านเป็นหยังป้าจ๋าถึงว่าพามาชมต้นผักหวานป่าเบิ่งดูนี่เพื่อไปต่อยอดให้พี่ๆเพื่อนๆสนใจในการที่สิปลูกผักหวานป่าเนาะค่ะผักหวานป่าผักหวานบ้านอันนี้เป็นผักหวานป่าเนาะค่ะอยู่ในอยู่ในบ้านเพิ่นอ่าแล้วก็เดี๋ยวป้าจ๋าสิเว้าไปเรื่อยๆเนาะค่ะผักหวานป่าโอ้ยสะออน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 เบิ่งดูพี่น้องป้องปายยอดยอดคัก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 ขอโทษขออภัยเด้อแม่นมันคักมันคักมันคักอยู่ใส่ก็พ่อบ้านอันนี้ฮะ
อยู่ตลาดกลางดงครับอยู่ชัยภูมิ
ใช่ ตลาดกลางดงชัยภูมิเนาะค่ะอันนี้ตลาดกลางดงเข้ามาเบิ่งในสวนเพิ่นเพิ่มแม่นบ่พ่อบ้าน
ครับเออผมไปเลือกผักผักหวานอันนี้ต้นกล้าผักหวาน
เออเข้ามาเบิ่ง เข้ามาเบิ่งก้าผักหวานแล้วเพิ่นก็เลยพาเจ้าของร้านเพิ่นพาเข้าไปเบิ่งในสวนเพิ่นเลยเนาะค่ะพาเข้าไปเบิ่งในสวนเบิ่งดูนี่ก้าแล้วก็เบี้ยยาวๆน่ะคืออินทผลัมแม่นบ่
ครับผม
เบี้ยยาวๆเป็นอินทผลัมนะคะจากเสียงจากพ่อบ้านเว้าเลยเนาะค่ะเนาะอ่าก็เลยได้คลิปงามๆมาต้นมาฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายไผผ่านไปผ่านมาอยู่เส้นเส้นหยัง
ชัยภูมิขอนแก่นครับ
ชัยภูมิขอนแก่นเด้อพี่น้องป้องปายเบิ่งดูนี่มันหวานมันแก้วเฮาเนาะพ่อบ้าน
ครับ
มันหวาน
มันม่วงมันแก้วมันม่วงมันเหลืองนี่ครับ
มันแก้วกิโลละจักบาทมันแก้วจำบ่ได้แต่ว่าปกติป้าจ๋าเคยไปเนาะช่วงนะมะขามป้อมกิโลจักบาทพ่อบ้านมะขามป้อมพันเกษตร
ยี่สิบ
สี่สิบ
ครับ
โหบ่แพงเด้ออันนี้เป็นเพิ่นเชื่อมบ่หรือเพิ่นหยังอันนี้
อันนั้นคือเห็ดเผาะ
โอ้ยพี่น้องป้องปายป้าจ๋าขอโทษขออภัยป้าจ๋านึกว่าเพิ่นเชื่อมมากขามป้อมเกษตรเห็ดเพาะเห็ดเพาะเห็ดเพาะเพิ่นต้มเพิ่นฟิตไว้โอ้ยเสียดายเด้พ่อบ้านเว้ามัวแต่ทำคลิปถ่ายคลิปก็เลยบ่ได้มาเลยถือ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 กิโลละจักบาทก็พ่อบ้านร้อยห้าสิบ
ครึ่งโลบ่
ครึ่งโลร้อยห้าสิบนะคะเห็ดเพาะเพิ่นฟิตเพิ่นต้มเพิ่นอันเอาไว้แล้วโอ้ยเสียดายเสียดาย
สามร้อยห้าสิบบ่
สิมีเห็ดเพาะแล้วก็สิมีอันมีเห็ดเพาะแล้วก็มีผักหวานมีเห็ดบดเห็ดบดคือเห็ดขอนดำบ้านเฮาเนาะค่ะเห็ดบดเห็ดขอนดำอันนี้ก็
มันขาวตรงนี้
มันขาวมันแดงแล้วก็เห็ดอัน เห็ดเห็ดเห็ดขอนขาวมีเห็ดขอนขาวเห็ดบดแล้วก็เห็ดเพาะโอ้ยเสียดายเสียดายก็เลยพลาดโอกาสไปพอดีครูเพิ่นมาเพิ่นก็เอาไปเลยเอาไปเบิดเลยค่ะป้าจ๋าก็เลยได้กินเห็ดบดก็ที่มักทั้งสองพ่อบ้านว่ามัวแต่อันนั้นก็เลยบ่ได้มัวแต่อันทำคลิปอันเจ้าของร้านเพิ่นก็แนะนำดีเพราะว่าเพิ่นขายอยู่หน้าบ้านเพิ่นเลยค่ะเป็นร้านสุดท้ายร้านแรกหรือร้านสุดท้ายพ่อบ้าน
ถ้ามามาจากขอนแก่นคือร้านสุดท้ายที่มีบ้านครับบ้านสูงนั่นครับ
ถ้ามาจากขอนแก่นเนาะค่ะเพิ่นสิเป็นบ้านสุดท้ายเนาะค่ะถ้ามาจากขอนแก่นนะคะจะเป็นบ้านสุดท้ายเพราะว่าเพิ่นอันเห็ดขอนขาวเห็ดบดค่ะกะแท้มี
ท้าย มีบ้านด้วย
มีเฮือนอยู่ในนั้นเลยอุ
บ้าน อ่ามีบ้านอยู่ตรงนั้น้
ยดักแด้ดักแด้ดักแด้ขัวดักแด้ปลาจ่อมหนังแล้วก็มะกะบกแม่นบ่พ่อบ้านโอ้ยคักพ่อบ้านบ่ซื้อมะกะบกมาให้ป้าจ๋าเลยได้ๆนะ
ครับผม มันมันมันไอ
สิเอาไปฝากเพื่อนช่วงนี้มันมันหลายหั้นนะยันมันไอเพิ่นเว้ามันมันยันมันไอก็เลยบ่ซื้อมาเนาะค่ะเขียดก็มี
บ้านเขาก็มีอยู่
เขียดก็มีเด้อพี่น้องป้องปาย
อ๋อไอดีอยู่
<laughs> ดิ่งพระสุธาป้าจ๋าเว้าบ่ผิดได้ดิ่งพระสุธาที่ป้าจ๋าเว้าเสมอๆเนื่องจากมันเป็นเมนูที่อยู่ตามร้านอาหารพอดีเด้อค่ะดิ่งพระสุธาค่ะเป็นเมนูที่อยู่ในร้านอาหารพอดีนะคะหน่อไม้ดองเนาะค่ะหน่อไม้ดองหน่อไม้อัดหน่อไม้ขวดเฮ็ดอันเป็นหน่อไม้ที่อ่าเป็นหน่อไม้บงหน่อไม้หวานเนาะค่ะเอามาเฮ็ดนี่ก็รถพ่อบ้านจอดเทอเลอเลยค่ะพร้อมเดินทางกลับมาสู่อีหยังก็เท่าเส้นนะเจ้ามาเนี่ย
ชัยภูมิ
ชัยภูมิเนาะค่ะชัยภูมิขอนแก่นป้าจ๋าขออนุญาตเว้าแล้วเว้าอีกเนาะเสียงพ่อบ้านก็สิอยากค่อยจักหน่อยเด้อเฮ็ดเวียกไปนำนี่ค่ะอ่าพี่ๆเพื่อนๆเพิ่นก็กำลังเลือกเลือกกันอยู่เนาะค่ะโอ้ยพ่อบ้านมัวแต่อนาหลายทำคลิปไปพี่ป้าน้าอาเพื่อผ่านไปผ่านมาก็เลยบ่ได้เฮ็ดเพาะป้าจ๋าก็เว้าแล้วเว้าอีกบ่ทันเพิ่นก็มีสองฟากฝั่งเนาะพ่อบ้านสองฝั่งเนาะค่ะพ่อบ้านเว้าสองฝั่งฝั่ง
ขาไปขอนแก่นเยอะจะมีที่จอดรถกว้าง
ถ้าไปทางขอนแก่นที่จอดรถสิมีหลายค่ะแต่ฝั่งพ่อบ้านนี่ที่จอดรถ